สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในแอป Star Coin นะ คลิปนี้เราจะมาสอนเพื่อนหาคะแนนในแอปนี้กัน สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เหรียญ และสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet สูงสุดได้อยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ สังเกตดูนะ การถอนคะแนนขั้นต่ำของเรานะครับ ใช้คะแนนเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญเท่านั้นในการถอนเงินเข้า True Money Wallet อยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ถือว่าใช้คะแนนไม่เยอะนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นคะแนนนะครับ ในหมวด เวลาเล่นนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ กิจกรรมจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเล่นในหมวดนี้เท่านั้นนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ วันนี้นะครับ เหลือเวลาอีกแค่ สามสิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมคูณสองนะ เป็นกิจกรรมคูณสอง เพียงแค่เพื่อนๆเปิดทิ้งไว้ไม่ต้องเล่นนะทุกคน เพียงแค่เปิดทิ้งไว้เท่านั้น เพื่อนๆก็สามารถรับได้แล้วนะ ตัวที่เราจะทำการเล่น โอ้โห คอยเยอะมากอะทุกคนตรงนี้โอ้โห เหรียญเยอะมาก อ่ะ ไม่เป็นไรละกัน เราจะเล่นตัวด้านล่างละกัน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเอาตัวด้านบนดีกว่า ตัวด้านบนตรงนี้นะครับ สังเกตดูวันนี้คอยบวกเพิ่มคูณสองนะครับ กดคลิกเข้าไปดูซะหน่อยละกัน มีไหม อ่า นี่ ตรงนี้เป็นกิจกรรมคูณสองนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดทิ้งไว้ หนึ่ง นาทีนะ หนึ่ง นาทีนะครับ เราจะได้รับอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทนะครับเปิดทิ้งไว้ สอง นาที สาม นาทีแบบนี้นะครับ จะได้รับอยู่ที่ ห้าสิบหก บาทแบบนี้นะทุกคน เป็นเหรียญนะทุกคน เป็นโทเค็นนะครับ ที่เราสามารถเอาไว้แลกได้นั่นเอง อ่า กดคลิกดาวน์โหลดกันดีกว่านะครับ มาดูกันดีว่าเราจะได้เหรียญเยอะไหมนะครับ รอบนี้นะครับ กดคลิกดาวน์โหลดไปได้เลยนะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องสมัครนะ ไม่จำเป็นต้องสมัครนะครับ แค่เราเปิดทิ้งไว้เท่านั้นนะครับ เปิดทิ้งไว้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวที่เราจะสามารถเล่นได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าเกมนะครับ ที่เราสามารถเล่นได้ปกติเลย สามารถดาวน์โหลดได้เป็นกิจกรรมคูณสองนะรอบที่สองนะครับ เราจะมาเช็คดูที่ตรงนี้นะครับ ทางด้านขวามือบนสุดของเรานะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ My App นะครับ นี้จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะ ถ้าเกมของเราดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ เราเช็คดูตรงนี้ได้เลยนะว่าเกมของเพื่อนๆโผล่ขึ้นมาไหม ถ้ายังไม่โผล่ก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะทุกคน การหาคะแนนถือว่าง่ายนะทุกคน โอ้โห คะแนนที่เราได้รับถือว่าเยอะมากๆเกมแต่ หลังจากที่เราใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ สังเกตเหรียญของผมดูดีๆนะ มาดูว่าจะเพิ่มเยอะไหมนะครับ เงื่อนไขการถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทเท่านั้น ใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนนะ ตรงนี้นะครับ เราจะกดมาที่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดไปเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ มาดูขึ้นไหม มาดูขึ้นไหมนะ อ่า กดคลิกเข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเลยนะ โอ้โห เน็ตอะไรจะช้าขนาดนี้กดคลิกเปิดได้เลยนะ ตรงนี้นะครับเราจะเปิดเพื่อจะให้เกมนะครับ เด้งเข้าไปสู่ในหน้านี้นะ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนดูนะ นี่เข้าไปในหน้านี้นะ ในหน้า My App นะของเรานะ ขึ้นไหม น่าจะยังไม่ขึ้นแหละ หาย หายไปยัง หายไปแล้ว อ่า นี่หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาดูที่ My App ของเรานะ นี่ เดี๋ยวมาดูที่ My App ของเรา เฮ้ย เดี๋ยว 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 ด้านล่างทุกคน คะแนนเยอะมากทุกคน คะแนนเยอะมากนะ ก็น่าจะเป็นการทำภารกิจหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกัน เป็นการทำภารกิจหรือเปล่า สะสมถึงเลเวล ยี่สิบ นะครับ เพื่อรับคะแนนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คะแนนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวที่เราสะสม อ่า มาเช็คดูกันดีกว่านะครับ นี่ ทางด้านขวามือกดคลิกเข้าไปได้เลย อยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม ตอนนี้เรายังไม่มีสักเหรียญเลย ยังไม่มีสักเหรียญเลย กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ เพื่อจะทำการเล่น ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูเงื่อนไขของเราก่อนนะ ก็น่าจะต้องทำการเปิดทิ้งไว้แหละ ให้ครบ หนึ่ง นาทีนะ น่าจะ หนึ่ง นาทีแหละ แต่ละครั้งที่เราเล่นนะ ก็น่าจะประมาณนี้ อ่ะ กดคลิกเล่นไปก่อนนะครับ กดคลิกเปิดไปได้เลย ตรงนี้นะครับ ผมจะเปิดทิ้งไว้นะครับ ให้ครบ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เงื่อนไขมีแค่นี้นะ เงื่อนไขมีแค่นี้นะ เปิดทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ มาดูว่าเหรียญจะเด้งมาไหมนะครับ ถ้าไม่เด้งเราจะมาเช็คดูนะว่าเงื่อนไขของเราทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราก็จะเปิดทิ้งไว้ให้ครบ หนึ่งถึงสอง นาทีนะ หลังจากที่เราเล่นไปประมาณ สอง นาทีนะ ไม่ได้เล่นแหละ เปิดทิ้งไว้เฉยๆนะ มีแค่นี้นะ เปิดทิ้งไว้ให้ครบ สอง นาทีเท่านั้น หลังจากนั้นกดคลิกออกไปก่อนนะครับ กดไปคลิกเข้าแอป Star Coin ของเรานะครับ แอป Star Coin ของเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าเหรียญของเราที่เป็นศูนย์เหรียญตรงนี้จะบวกเพิ่มเยอะไหมนะครับ มาดูกันนะ กดคลิกออกไปก่อน สังเกตดูนะครับ เราได้รับบวกเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยหก เหรียญ เพื่อนๆลองคิดดูนะ ใช้คะแนนเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนเองอ่ะทุกคนและไม่มีเงื่อนไขการดูวิดีโอด้วยนะ เพื่อนๆมองว่าคุ้มไหม ผมมองว่าคุ้มนะ การถอนเงินเข้า True Money Wallet ก็ยังสามารถถอนได้อยู่และการหาคะแนนค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเล่นได้นะ ตรงนี้เป็นกิจกรรมคูณสองอยู่นะปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นแอปนี้ให้ดูนะ นี่ตรงนี้นะครับ สะสมก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เหรียญ เราจะเล่นให้ครบ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ แล้วจะมาถอนให้เพื่อนๆดูนะ ไม่มีการดูวิดีโอด้วยซ้ำ สังเกตดูนะ ถือว่าการหาคะแนนของเราประสบผลสำเร็จนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ หรือมองว่าเกมนี้น่าสนใจนะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ผมมองว่าสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ของผมใช้ระยะเวลาไม่นานด้วยซ้ำนะ เป็นแอปที่เปิดมานานแล้ว สำหรับแอป Star Coin ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ ผมมองว่าดีกว่าแอปใหม่ๆที่มีการดูวิดีโอเข้ามาซะอีกนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกันว่ามันคุ้มไหมสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่เล่นก่อนหน้านี้เม้นหน่อยแล้วกันเพื่อนๆมีกี่เหรียญกันบ้างคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ